การสู้รบตามแนวชายแดนจะยืดเยื้อจนกระทั่งไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้แล้วเราก็ยื้อกันไปสำหรับรัฐบาลรักษาการหรือเปล่าคะป้าฟอง
บอกกรอบกว้างๆได้ไหมคะว่า ไม่ว่าจะเลือกยังไงอะนะพอหลัง 14 กุมภาพันธ์ 2569 ไปแล้ว เราจะได้รัฐบาลกลุ่มเก่า มาบริหารประเทศ
อันนี้ไม่กว้างแล้วค่ะอันนี้เจาะจงเลย
เจาะจงเหรอขอโทษค่ะ
<laughs> รัฐบาลกลุ่มเก่ากลุ่มเก่าหมายถึงกลุ่มเก่าที่อยู่ตอนนี้หรือกลุ่มเก่าก่อนหน้านี้
กลุ่มเก่า กลุ่มเก่าที่อยู่ตอนนี้แหละ กระแสชาตินิยมมันแรง
อ๋อ
ที่พี่พูดเมื่อเบรกที่แล้วว่ากระแสชาตินิยมแรงแล้วก็รัฐบาลก็กลุ่มเก่ามีคนบอกว่ารัฐบาลแห่งชาติตอนนี้ดูเหมือนว่า พรรคแกนนำก็เกือบจะเป็นที่รวมแห่งชาติแล้ว
ค่ะพรรคภูมิใจไทย
ไปอยู่กันเต็มเลย
ก็จะมีบ้านใหญ่เข้าไปเยอะๆอย่างที่เราดูค่ะ
ฮะไปเยอะๆก็ดีแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าอย่าทะเลาะกันก็แล้วกัน เพราะว่ากลัวที่สุดนะไอ้แตกดังโพละเนี่ย
ค่ะ
ก็อยู่ที่ฝีมือละ
แต่แสดงว่าถ้าเลือกตั้ง8 กุมภาพันธ์ดวงคุณอนุทินก็ถือว่ายังเป็นดวงที่ดีอยู่
ภายใน 14 กุมภาพันธ์ 69 แต่จริงๆแล้วเนี่ยภายในวันเกิดท่านนั่นแหละ
ค่ะ
ปี 69 ดูเหมือนว่าท่านจะเกิดวันที่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวเกิด 13 กันยายน
10
2509 คุณอนุทินเพราะฉะนั้นดวงท่านเนี่ย
ค่ะ
จะไปถึงประมาณ 13 กันยายน 2569
ฮะดวงการเป็นผู้นำเหรอคะ
ดวงค่อนข้างจะบวก
อ๋อ
ดาวประจำตัวท่านเป็นสี สีแปลว่าสิริมงคล ก็ เพราะฉะนั้นมันก็กลับมาที่เดิมว่า ยังอยู่ใน 14 กุมภาพันธ์ 69 ได้
ค่ะ
แล้วก็ตัวท่านดาวประจำชีพท่านยังจะเป็นสีสิริมงคลไปถึงวันเกิดท่านปี 2569